ก็อธิบายไปด้วย
ตอนนี้ลงข่าย
พี่ก็อธิบายไปด้วยว่า
ลงข่ายแต่คนไม่ลงน้ำฮะ นี่เป็นไงข่ายลอยฟ้าครับข่ายลอยฟ้าตอนนี้ นะ นี่
ไลฟ์สดอย่างเดียว
ข่ายลอยฟ้าครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันเกาะอยู่
ไอ้ถอนตอนเก็บแตงบ้าตอนนั้นเนี่ยพี่ที่พี่ว่าน่ะ
กำลังเล่นโซเชียลใหม่
เออตอนเล่นใหม่ๆน่ะเฮ้ย
นี่ เป็นไง
ตอนนี้กำลังเก็บแตงนะครับคุณผู้ชมนะ
ไม่ต้องลงน้ำครับอยู่ข้างบนอย่างเดียวเลย
พูดไปด้วย
อ้าวแล้วเราลอยไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวปลามันขึ้นมาติดเองใช่ไหม
มันต้องขึ้นมาสิ
<laughs> เดี๋ยวปลาจะขึ้นมาติดใช่ไหม
เดี๋ยวปลาโดดเลยค่ะ
เรา ไม่ต้องเอาลงน้ำเนาะข่ายเนาะถือไว้อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวปลาก็ติด
อ่ะดึงยังดึงอีก ดึงอีก
<laughs>
ยุคใหม่บอกยุคใหม่ไม่ต้องลงน้ำคนกลัวน้ำลงได้อย่างเงี้ย อีก
สบายมากเลยเนี่ย
แต่ละทอนเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีก
หย่อนนี้มันเลย
สุดย่างสุดให้สุดข่ายนะ
เอายัง
เขาบอกให้กวาง
ลงน้ำลงเอา
อ่าฮะ เดี๋ยวเอากลับมาก่อนได้ไหมน่ะมันตรงนั้นมันปิ้นน่ะนะ
มันรอดปะ ไม่เป็นไร
ย้อนเลยค่อยๆย้อนอ้าว
เอาเตรียมไล่ไม่ต้องให้จมเด้อไม่อยู่งั้นน่ะ
จะกลับมาเฮ้ย
ปล่อยลงน้ำแล้วนะ
ปลาฟองฟอดเลยตกใจนั่นน่ะ
อ้าวเดี๋ยวมีพนักงาน
เต็มไร่แล้ว
ไล่ปลาครับ ไปแล้ว เดี๋ยวไปเหยียบหัวไอ้ตัวนั้นเขานะ
เอาจมพี่หมูปล่อยลงไปอีกพี่หมูปล่อยลงไปจมเลยของพี่หมูอ่ะ
รังมันอยู่ในนั้นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ไผ่ตรงไหนอ่ะ
ตีนะ
นู่นน่ะเป็นฟองฟอดไปแล้วน่ะ
ตีหัวไอ้นั่นเขาล่ะ
ไปทางโน้นทางพี่หมูนั่นน่ะ
นอนไม้ไผ่เพียบแล้วตรงนั้นน่ะจะบอกให้
ตีดีๆนะเดี๋ยวจะตกน้ำ
<laughs> โดดน้ำ
เงียบจังวะ
โอ้โห เดี๋ยวดูว่าผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวนะฮะน้องได้นะ
ตีไปอีกตีเรื่อยๆ
อ๋อ
หมูน่ะลงไปอีกมันไม่ถึงหรอกปลาอยู่ลอยปลาอยู่ข้างล่างโน้นมันลอดข้าง
พอติดแล้ว ทางนี้จะติดแล้วเนี่ย
ไม่ติดหรอก
วังงูเข้าอะไอตัวนั้นไม่เท่าไหร่แล้วงูเห่าอยู่ในรูสวยเลย
ดีหรอก
เข้ารูไปแล้ว
มันได้ยินเสียงคนไปมันก็หนีแล้ว
มันเงียบมันติดอยู่ตัวเดียวเลย
ข่ายกระตกบ้างไหมเนี่ย
มี
นี่มันติดอยู่มันลอยอยู่
ติดแล้วติดแล้ว
มันต้องปล่อยลงจมมันไม่จมไม่ติดล็อกมันจมไปข้างล่างโน่น
นี่ บ่อนี้ฮะ
ปลามันวิ่งผิวเนี่ยมันอยู่ข้างบน
เบ็ดไม่กินไม่ยอมกินนะ มีทั้งปลาสลิด
มันจะไปทางพี่หมูน่ะปลาเพราะว่าทางพี่หมูมันเป็นป่านั่น
ปลานิล ปลากระดีปลาช่อน ปลาตะเพียนครับ แต่ไม่กินเบ็ดเลย นี่ลองลงข่ายดูข่ายอันนี้2 เซนครึ่งครับไอ้2 เซน 8
ตกน้ำเลย
2 เซน 8 <laughs>
เห็นมึงลงน้ำแต่ที่แรกก็ไม่ต้องมาดึงไปดึงมาหรอกเนี่ย
เออ
ตลกแล้วเอ็มมันลงน้ำไปแล้ว
บอกว่าเอายังไง
ดูดิจะเป็นไงแน่มีติด
ติด
ติดอยู่ได้อยู่สักแป๊บหนึ่ง
ของตาทอน
พอได้อยู่ขยับที่ขยับที่ แต่น้อยกว่าเมื่อกี้หน่อย
น้อยกว่ามันไม่นี่เพราะว่ามันซ้ำ
เฮ้ยล่วงแล้ว
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายไว้
เร็วต่อแล้ว
นู่นต้องไปไล่ทางนู้นกลับมาแล้วน่ะ
ต้องวางไว้ก่อนพักนึงก่อน
อันนี้ให้ดูผลงานเมื่อกี้นี้ครับ
วางนี้ก่อนเลยพี่ พักแป๊บนึงก่อนแม่
นี่
วางไว้ให้มันจมตรงนั้นแหละตรงมุมนั้นแหละ เอา
อันนี้ปลากระดีไม่ใช่ปลาสลิด
ลูกมันสลิด
เดี๋ ยวจะแปลกใจว่าเอ๊ะสลิดนะไม่ใช่ครับกระดีครับปลากระดีครับ
ไก่มันสั้นไป
เฮ้ยลงแช่ไว้ก่อนเลย
แช่ไว้ สัก5 ชั่วโมงเนาะ
เดี๋ยวมันต้องวิ่งปลาเนี่ยวิ่ง
วิ่งนั่นน่ะ
มันถ้ามันถึงจะเป็นปลามันจะวิ่งตามดิ่ง
นั่นน่ะ
เอาตังค์มาเนี่ยซื้อยัง
ส่วนมาก
ตังค์วะ
พี่มิตร
เอาทำอีกเปล่าล่ะ ทำอีกเปล่าไม่ทำข้าว
แกจะมาช่วยกบร่องก็ล่ะพรุ่งนี้
มีปลานิลตัวใหญ่อยู่ปลานิลประมาณสัก
นั่นอยู่
จะไปจะมาไม่มามัน
7-8 ขีด
มันต้องใช้กำลังไง
โลกว่าก็มีครับ
เดี๋ยวเขาไปเก็บสลาย
แล้วก็มีปลาช่อนมีลูกคอกอยู่หลายคอกเหมือนกัน
มา
ไอ้นี้ตรงนั้นดินแน่น
อ้าว ขึ้นแล้ว
โน่นปลาไม่อยู่ของเราเข็ด แรก
ตะทอนกี่วันแล้ว
สี่วันนี้มั้ง
สี่วันนี้เอาว่าหรือยังไม่เอา
เอาไว้ก่อนก็ได้ยังไม่มา
แต่ตอนเขาจะเอาก้อนใหญ่เลย
ไว้ก่อนก็ได้ยังไม่มีมาก็
ตะทอนก็มีปลากินแล้ว
เออเราก็ไม่เอาก็มีปลากิน
พี่เก๋ก็จ่ายทีเดียวตัดแตงเหมือนกัน
ไปไหนหมดแล้วปลา
มาดูว่าปลาติดหลุดแล้ว
ดิ้นดิ้น
แล้วทำไปทำมา
ตอนนี้เนี่ย
ข่าย2 เซน 8
ขนาดปลา
โอ้ยปลาใหญ่มันไม่ติดไง
ติดปลาสลิด
ข่าย2 เซน 8ปลาช่อนติด
ติดฟัน
มันจะหลุดไหมเนี่ย
ไม่หลุดไม่หลุด
มันกินปลากระดีดิ
เดี๋ยวดึงไปแถบนู้นทีนี้ดึงไปคนละทาง
มันคิดว่า
นู่นปลาช่อนติดอยู่
เสร็จกูแน่ไงเห็นปลากระดีนิ่งๆ
<laughs>
มันจะกัดลูกมันลูกคอกมันอยู่นั่นไง ลูกมันอยู่ตรงนั้น
ปลาช่อนติดแล้ว
ก็เอาไป
พี่หมูมั่งเดี๋ยวไปฝั่งนู้น
ไม่ให้อาหารมันตรงนู้นมันก็อยู่ตรงนู้น
นี่
ไปแต่หมูอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพี่หมูดึงไปเดี๋ยวเดินไปนู่นพี่หมูก็เดินไปตากแดดนู่น
<laughs>
แผนการชั่วร้ายเราอย่าคบกันไม่ได้เลยนะครับฆ่าจะปลาเนี่ย
เฮ้ยเข้าพรรษานี่ก็บาปเยอะเลย
ตอนบอกรู้แต่วันพักวันเดียว
ไม่บาป พระพุทธเจ้าบอกว่ามันบาปแต่นักวิทยาศาสตร์บอกมันคือวัฏจักร
เอาหลุดไปแล้วมั้งปลาช่อนน่ะ หลุดไปแล้วปลาช่อนน่ะ
ไปแล้ว
อ้าวเฮ้ย
บอกแล้วให้ขึ้นทางงู
ไปแล้วปลาช่อนหลุดไปแล้ว
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ
ไปแล้ว
หลุดแล้ว
มันไม่อยาก
มันหลอกให้ดีใจเฉย
ไม่มันแม่ลูกคอกหมูมีฝูงนั้นฝูง
บอกแล้วให้ขึ้นทางนู้นทางนู้น
นี่นี่ไง
นี่ไง
เนี่ย
กองฟอดเลยเนี่ย
นี่ไง
จะได้ดูตัวมันใหญ่ไม่ใหญ่
มันมารับแม่มาเลยเนี่ยเห็นเปล่า
เนี่ย
เอาปลาเล็กก่อนปลาเล็ก
อ๋อเราเอาปลาเล็ก
มันมารับแม่มันแล้วเอามาปลดได้แล้วเขามา